สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องยายหญิง Channel อีกแล้วนะคะ พูดว่าอีกแล้วแต่ก็คือแบบหายไปนานมากๆ ก็คือเป็นเดือนได้แล้วนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้อัพคลิป แล้วก็เพิ่งมาถ่ายคลิปตอนนี้ก็คือเป็นเดือนนานมากจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นเลิกยาม เลิกเลิกงาม อันนี้ก็เป็นเลิกงาม เลิกงามยามดีนะคะ ที่แบบว่าเราจะได้มาทำ vlog กันวันนี้เราก็จะไปคาเฟ่นะคะที่อุบลก็คือชื่อร้านว่า Impression นะคะเออถ้าคนอยู่อุบลก็น่าจะรู้จักหรือเปล่าไหม ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกันก่อนที่ร้านที่แบบว่าเราชอบมาทานกันบ่อยๆนะคะ ตอนสอบเสร็จหรือว่าเออมือเป็นอะไรก่อนเออนั่นแหละค่ะทุกคน ก็วันนี้มากับเพื่อนด้วยนะคะเย้ มีผัวแล้วค่ะ ไม่ต้องตามจีบเนาะไม่ต้องหลังไมค์กับกูเนาะมีผัวแล้วนะคะงั้นก็ขอไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ คนขับรถนะคะ
เสียงเป็นไรเราอะเสียงเป็นอะไร
ก็คันนี้เขาขับรถเก่งแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนคะเรามีใบขับขี่แล้วนะคะ ทุกคนใครมีคาเฟ่ที่ไหนแนะนำในอุบลก็สามารถแนะนำกันมาได้นะคะ แล้วก็อยากให้เราไปที่ไหนก็สามารถบอกมาได้นะคะ ถ้าเราว่างไปนะ
ขับดีๆก่อนเนาะ
แบบว่าเหมือนมีทางขึ้นมาตรงนี้ อย่างน้อยก็ดีขึ้น แต่ก่อนตรงนี้คือทางรถพังนะ อุ้ยว่าไม่ได้แล้วอะมันดีแล้วอะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่วาลินนะคะ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ
จะลองจริงเหรอ
สาววาลิน อีถ้าเขามันมันต้องมีลูกเอื้อนด้วยป่ะแบบ
ไฟเขียวแล้ว
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตา
อย่าเบรกนะคะ
เขาไม่ให้เราร้องเพลงค่ะทุกคนโอนเพื่อนไม่ให้เราร้องเพลงอ่ะ
ไปค่ะ
แบบเพื่อนแบบ
อ่ะร้องค่ะ
สาววาลินวันนี้ต้องกิน ใครเป็นคนร้องเพลงนี้นะแตงโมเอ๊ะไม่ใช่เขาร้องเพลงแตงโมเขาชื่ออะไรนะ
จินตลาเหรอ
จินตลาใช่ คนคะเราถึงที่ร้านแล้ว เอาซูมอะไรก่อน So cute ว่ะ
Young, like I just turned twenty-one, yeah. I don't mind if you stay by my side.
ตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วค่ะทุกคน มากับ Korea Girl
สวัสดีค่ะ พบกับช่องยอหญิง
ไม่เธอ
Channel นะคะ
เธอต้องพูดว่า 안녕하세요 ร้านแบบน่ารักมากๆ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ มันคือสไตล์อะไรอะแบบดอกไม้แห้งเยอะๆ เดี๋ยวก็จะเอารูปมาฝากกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ยเสร็จ ทุกคนอันนี้คือ location แรก ที่แบบว่า คนส่วนใหญ่เขาชอบมาถ่ายกันตรงนี้ อันนี้ก็คือในร้านในโซนที่แบบว่าเขาเขาสั่งน้ำอะไรกันแบบนี้ค่ะ ก็จะมีความแบบ feel ต้นไม้ feel ที่นั่งอะไรแบบว่า น่ารัก
I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day.
อันยองนะคะทุกคนวันนี้พบกับช่องยอหญิง Channel
ช่องโดนยึดแล้วค่ะทุกคน ช่องโดนยึดแล้วล่าสุด
เนี่ยค่ะเจ้าของช่องนะคะ
ผู้ที่ยึดช่องค่ะ แล้วก็กำลังจะกลายเป็นช่องของเขาในเร็วนี้
วันนี้เราพามาทัวร์คาเฟ่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศค่ะ
นี่ทุกคนข้างๆก็จะเป็นแบบว่า feel ดอกไม้ดอกไม้อีกแล้ว แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์ที่แบบว่าน่ารักมากๆ ก็คือแบบถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปให้ดูเผื่อถ้าสมมติว่ามันมีรูปที่ดีนะ เราก็จะแนบรูปให้ดูนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังมีคนบางคนวอลแวร์กับหน้าตัวเองอยู่นะคะ ว่าแบบหน้าอ้วนมาก ทั้งที่ความจริงก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้น แต่นางก็วอลแวร์ไม่หยุดนะคะ แล้วก็บอกให้ฉันถ่ายให้ผอม ทุกคนใครเคยเจอเพื่อนแบบนี้บ้างคะ เม้นมาบอกกันหน่อย แล้วก็รับมือยังไง เพื่อนเพื่อนบอกว่าถ่ายให้ผอม ถ้าถ่ายไม่ผอมไม่กลับ ก็คือแบบงงมากๆ นี่ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ แบบว่าน่ารักมากๆ คือสามารถถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆเลยนะคะ มันเป็นมูดเดียวกัน สวยมากๆเลย อ่ะ ทุกคนเราหายไปแล้ว เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูนะคะ ถ้ามีรูปที่สวย เดี๋ย <laughs> วจะแนบรูปให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณแอน ได้ยังเอ่ย <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อนะคะทุกคน ออกไปค่ะทุกคนจริงๆอ่ะมันมีชั้นสองด้วย จริงๆมันมีกี่ชั้นนะ มีสามชั้น มีสามชั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เราแบบว่าเหมือนเขามา ถ่ายอะไรข้างบนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบอดไปดูชั้นสองนะคะ ก็ไม่เป็นไรคราวหน้าก็ค่อยมาใหม่นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ถ่ายชั้นล่างก็น่ารักดี มีมุมแบบเยอะมากๆ แล้วจะไปดูกันข้างนอกด้วยดีกว่า กันข้างนอก ไปดูข้างนอกกัน ไปดูข้างนอกกัน ไม่ใช่ไปดูกันข้างนอก โอเค อันเนี้ยก็เห็นเขามาถ่ายกันตรงนี้นะ ก็จะ feel แบบว่า เออแบบเป็นบ้านหลังน้อยๆ แบบ feel แบบจีนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดี มันย้อนแสงปะเนี่ย เนี่ยทุกคน แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบต้นไม้ น่าหายอีกแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเยอะมาก วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ คนก็เลยแบบว่าก็น้อยก็ดีอยู่นะคะ เริ่มถ่ายรูปอย่างสบายใจ แล้วตรงนั้นก็ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ มันเหมือนแบบเหมือนเป็นโรงเพาะดอกไม้อะไรเงี้ย จริงๆก็คือมันเป็นห้องน้ำนะทุกคน แล้วก็เนี่ยมันเป็น ก็เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือเรียกว่า feel เป็นยังไง แต่ว่ามันก็ประมาณเนี้ย เนี่ย คือมุมมันเยอะมากๆเลยนะ ก็นี่เราไปดู ถ้าเขาก็จะมีชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็ชั้นสามนะคะ ซึ่งเราก็ไม่เคยมาหรอกทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าชั้นสองชั้นสามอ่ะมันเป็นยังไงนะ ก็ไว้คราวหน้าแล้วกันเผื่อแบบมาถ่ายรูปที่นี่อะไรอย่างงี้ก็ค่อยตามรูปเราใน ไอ จี นะคะ เราจะแนบ ไอ จี เราเอาไว้ให้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ
A few moments later.
เนื่องด้วยอากาศวันนี้ร้อนมากๆนะคะ ทุกคนแล้วเราก็แบบว่าเหนื่อยมากๆไม่ไหวแล้ว ก็เลยแบบอยู่ถ่ายรูปไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็ออกมานะคะ อาจจะไปเซ็นทรัลกันต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าอยากกินชานมไข่มุก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับช่อง Annie is Happy นะคะ เป็นช่องเปิดใหม่นะคะ
ก๊อปแพมนะเนี่ยก๊อปแพมนะเนี่ย
ชื่อชื่อช่องมาจาก Pam is Happy นะคะอ๋อเอาใหม่ค่ะ
แพมมี่
Pammy is Happy นะคะ เป็นสาวเภสัชสาวดาวยั่วนะคะ
เพื่อนมาดู พูดไปทั่วแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย
นี่เรามาที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ บอกทางเพื่อนผิดนะคะ อันนี้ก็
งงมากค่ะ เพื่อนพาเข้าป่านะคะทุกคน
ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็คือลงแม่น้ำมูลแล้ว
แม่น้ำมูลหรือเปล่า
A few minutes later.
ตอนทำ
ทุกคนถึงเซ็นทรัลแล้วอากาศคือแบบ นี่ประเทศไทยหรือนรกเนี่ยโคตรร้อนเลย ร้อนมาก โอเค ถึงเวลาช้อปปิ้งของพวกเรานะคะ ทุกคนคะเราก็ช็อปมาแล้วก็กินชานมไข่มุกฟูกุมัทฉะแบรนด์โปรดทุกคน เขากินได้ยังไงคะ คนนี้เขาใส่แมสงงมาก กินแบบดูดเข้าไปทั้งแมสอะไรอย่างเงี้ย
แบบแมสเปิดอะ
safe สุดๆ safe สุดๆ แล้วก็ช้อปปิ้งมาค่ะทุกคน อ้าวดูไม่ได้ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่าซื้ออะไรมาบ้าง งงมากตั้งแต่จะมาซื้อแค่ชานมไข่มุก แล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือแบบงงสุดๆ เราก็อยู่บนรถแล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะมาให้ดูว่าเราช็อปอะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมีเอ่ม มีต่างหูนะคะ แล้วก็มีลิปสติกในนี้สีสีเบอร์ศูนย์หนึ่งของ โฟร์ ยู ทู อะที่แบบว่า beauty blogger ทำอะแล้วก็มีคอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ ซีรีส์ Jelly Kiss นะคะ สีวานิ Vanilla Brown แล้วก็น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ค่ะทุกคน แล้วก็หมวก แล้วก็ซื้อชานมไข่มุกมากินนะคะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักที่เราจะมาก็คือ กินชานมไข่มุกนั่นแหละค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้หญิงก็พาทัวร์คาเฟ่นะคะ ก็คือ Impression นะคะ แล้วก็มาเซ็นทรัลแล้วก็ช็อปกันเบาๆเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้หญิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ถ้าใครอยากให้เราไปคาเฟ่ไหนเนี่ย ก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บายทุกคน